อยู่ข้างนอกกันหรอก
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องKUSUMAWADEEนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทิ้งนมสต็อกของเรานะคะ ทั้งหมดด้วยกัน3ตู้นะคะ เริ่มเลย อันนี้เป็นรอบแรกของตู้แรกนะคะ นี่มันคือหยาดเหงื่อแรงกายของเราทั้งหมดเลย เป็นร้อยๆถุงเลยอ่ะ เดี๋ยวจะเก็บไว้ละลายในห้องน้ำก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อย มาตัดมันพรุ่งนี้ รู้สึกแบบ เศร้ามากอะ มันคือนมที่เราแบบปั๊มมานานมาก เยอะมาก ดูดิ อันนี้คือ ตู้แรก ค่อยๆเคลียร์แบบทีละตู้เพราะว่าตัดไม่ไหวนะคะ มันตัดทิ้งไม่ไหว เดี๋ยวเอาทิ้งไว้ในห้องน้ำก่อนแล้ว เดี๋ยวพอพรุ่งนี้เนี่ยมันก็จะละลายพอดี พรุ่งนี้เดี๋ยวมันก็จะละลายพอดี แล้วเดี๋ยวเราก็ ตัดแล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้เดี๋ยวให้ทีอาบด้วย So
อืม
เสียใจอะ ตอนแรกว่าจะแบบไม่รู้สึกอะไรแล้วทำใจมาแล้วว่าเดี๋ยวต้องทิ้งอะแต่ว่าจริงๆแล้วซึ่งแบบโอ้โหนี่มันคือแบบต้องตื่นมาทุกกี่ชั่วโมงเพื่อปั๊มนมกว่าจะได้ขนาดนี้อะ ที่แม่เสียใจอะแม่ทิ้งนมตั้งเยอะอะตั้ง200ถุงอะแม่ไปนับมาเมื่อกี้อะที่เสียใจไหมอะ ที่เสียใจกับแม่ไหม ที่บอกไม่กินจากเต้าอร่อยกว่า ที่ แม่เสียใจอะที่แม่ทิ้งนมสต็อกอะ แม่เสียใจปลอบแม่หน่อยโอ๊ย ปลอบแม่หน่อยดิ ที่ปลอบแม่หน่อยแม่ทิ้งตั้ง200ถุงแล้วเมื่อกี้ถุงละตั้ง8ออนนะ ลูกฉันไม่สนใจแล้วนอกจากสนใจตัวเองในกล้องอะ ปลอบใจแม่หน่อยหอมแก้มแม่หน่อย หอมแก้มแม่ปลอบใจหน่อยหอมแก้มแม่หน่อย หอมแก้มแม่หน่อย หอมแก้มแม่หน่อยปลอบใจแม่หน่อยเร็วๆหอมแก้มแม่หน่อย ดูลูกดิ ว้าย ปลอบใจใช่ไหมปลอบใจแม่ใช่ไหมไหนปลอบใจกอดหน่อยกอดหน่อยกอดแม่หน่อยกอดแม่หน่อย เสียงอะไรแมวเหรอ <laughs> ลูกฉันคือไม่ปลอบใจฉันเลย มันเศร้า
อันนี้เป็นตู้ที่2นะคะ 3.5 คิว เดี๋ยวเปิดดูให้เปิดดูแบบของจริงเลย อันนี้มีข้าวค่ะตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเอาออกก่อน แล้วก็มีนมอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอาออกเลย อันนี้เป็นตู้ที่3นะคะ
เสร็จแล้วจ้า ดูดิโอ้ยเกือบเต็มกระมังเลยเต็มกระติกนี้ยังแข็งยังละลายอยู่เลยยัง น้ำแข็งยังลอยอยู่เลยนะคะ โอ้ย
ตอนนี้นะคะเราก็ทิ้งนมไปหมดแล้วทั้งหมด3ตู้ด้วยกันนะคะ ซึ่งมันไม่ได้เต็มทุกตู้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเคยทิ้งไปก่อนหน้านี้แล้วเยอะเหมือนกันนะคะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเราก็ทิ้งไปประมาณ 500 ถุงนะคะ เฉลี่ยถุงละก็ประมาณ 5 6 7 8 ออน คือหลากหลายมากนะคะ ซึ่งตู้แรกเนี่ยมันอายุประมาณตั้งแต่เดือน 9อะค่ะ ซึ่งมาถึงตอนนี้มันก็ผ่านมาเกือบ 6 เดือนแล้ว เราก็เลยคิดว่าโอเค เวลามันก็เริ่มไล่มาละ ตู้แช่แบบนี้ค่ะ มันจะสามารถแช่นมได้ตั้งแต่ 6 เดือนถึง 12 เดือนนะคะ แต่ว่าก็ตัดใจแล้วว่าเราเนี่ยจะไม่ให้ลูกกินต่อแล้วนะคะ ด้วยเหตุผลหลายๆประการในการอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ เราจะให้ลูกเนี่ยเลิกจุกเลยก็เลยไม่ต้องกินละนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายมากก็เลยตัดใจทิ้งไปเลยนะคะ อย่างที่สองเนี่ยก็คือ นมอ่ะมันไม่สดใหม่แล้วค่ะทุกคน คือตอนนี้นุ่นลาออกจากงานมา การที่จะให้กินเต้าสดเลยเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีกว่านะคะ และอย่างที่3เลยคิดว่าทำให้ตัดใจทิ้งง่ายมากเลยก็คือมีวันนึงเราไปต่างจังหวัดกันแล้วเราเนี่ยไม่ได้ดูกำหนดการที่การไฟฟ้าเนี่ยเขาจะตัดไฟบ้านเรานะคะ เพราะว่าเขาจะซ่อมอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่าระยะเวลามันนานแค่ไหนพอเรากลับมาดูปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเขาบอกว่าปิด10ชั่วโมงซึ่งเราคิดว่ามันต้องมีละลายนิดนึงคือการที่เราเนี่ยจะทำสต็อกนมอะค่ะนมต้องห้ามแบบละลายสักนิดเลยถ้าละลายนิดเดียวคือต้องทิ้งนะคะเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเก็บไว้ต่อได้แล้วอันนี้ก็ไม่ดีกับลูกเราก็เลยตัดใจทิ้งง่ายมากแต่ถามว่าเสียใจไหม เสียใจวันแรกก็คือ ร้องไห้เลยร้องไห้ไปแล้วนะคะ1รอบนะคะแล้วก็ คิดว่าวันนี้ไม่น่าจะร้องไห้ละคิดว่าทำใจได้แล้ว ที่จะให้ลูกเนี่ยกินนมกล่องแต่ว่าตอนนี้ก็คือเต้าร้อนไปก่อนถ้าจะกล่องก็คือรอให้ กลับไปทำงานก่อนนะคะทุกคนก็ วันนี้ก็ไม่ได้แบบมาแชร์ประสบการณ์อะไรมากมายแค่อยากจะทำเก็บไว้เป็นเตือนความทรงจำตัวเองว่าเราเคยทำสต็อกนมได้เยอะขนาดนี้นะคะแล้วก็ วันหนึ่งต้องตัดใจทิ้งมัน <laughs> เดี๋ยวเอาไว้นะคะนุ่นจะมาทำคลิปเล่าอีกทีหนึ่งนะคะว่า จะทำสต็อกนมยังไงนะคะให้ได้เยอะๆนะคะหรือว่าจะ คลิปนั้นอาจจะมาก่อนก็ได้นะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับนุ่นด้วยนะคะแล้วก็นุ่นก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังทำสต็อกนมให้กับลูกๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย